ครับสวัสดีครับผมทิดศักดิ์ครับผมวันนี้มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามนะครับท่านที่อยาก เห็นเครื่องกวนที่แบบท่านอยู่บ้านคนเดียวอยากประกอบอาชีพ ทำเฉาก๊วย ก็ทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วยในการ เทแป้งเทส่วนผสมนะครับผมก็ มาบอกว่าเครื่องกวนที่เราสามารถทำได้แล้วก็ประหยัด ไม่ต้องไปซื้อมอเตอร์กำลังไฟเยอะในเบื้องต้นคืออุปกรณ์ที่เรามีในครัวเรือนก็มีเตาแก๊สนะครับผม อันนี้เป็นกระทะรถปิกอัพรถเก๋งนะครับผมไปตัด ถ้าตัดเองได้ก็ตัดครับถ้าตัดเองไม่ได้ก็ให้ช่างเขาตัดให้ครับตัดเอาหัวแก๊สไปวางได้ให้มีช่องระบายลมนะครับตัวนี้เป็นหม้อ เบอร์ 40 ถึง 45 ครับมันจะลงล็อกพอดีกันกับ ถ่ายใกล้ๆมันจะลงล็อกพอดีกันกับหม้อนะครับผมมันจะลงล็อกพอดี ถ้าเราใช้เตาแก๊สทั่วไปในครัวเรือนของเรามันจะ วางแล้วมันจะเวลาปั่นนะครับเครื่องมันจะสั่น มันจะไม่อยู่นิ่งนะครับอันนี้มันจะลงล็อกพอดีนะครับหม้อเบอร์ 40 เบอร์ 40 นะครับผมหม้อเบอร์ 40 ของ มาลาย หม้อเบอร์ 10 ของไอ้ยี่ห้อม้าลายนะครับผม อันนี้หลายปีแล้วครับผมมันจะลงล็อกกันกับพอดีนะครับผม อันนี้ก็ทำแท่นจับยึดสว่าน อันนี้เป็นใบกวนข้างในมีน้ำเดี๋ยวจะทดลองกวนให้ดูนะครับว่า สามารถประยุกต์ใช้ในการกวนสบู่ก็ได้นะครับกวนเจลก็ได้นะครับผมกวน ลอดช่องกวนแป้งอะไรที่มันเป็นส่วนผสม ให้เข้ากันง่ายนะครับโดยที่ว่าเราสามารถ ควบคุมด้วยมือกดของเราเองนะครับผมอันนี้คือกดควบคุมด้วยมือนะครับเมนวล อันนี้คือเมนวลกึ่งอัตโนมัติครับผม เป็น dimmer ครับภาษาฝรั่งเรียกอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละครับ dimmer สามารถขยับให้วัตต์มัน รอบเร็วรอบช้าคือเราปรับให้วัตต์มันอยู่ที่สามารถถึง4,000 วัตต์นะครับผมราคาก็สั่งเอา ของจีนครับราคาไม่แพงครับรอหน่อย5 วัน 10 วันนะครับผมถ้าของไทยก็ไวครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทครับผม ก็ปรับรอบได้ถึง 4,000 วัตต์นะครับสว่านของเราจะกดตัวนี้ไว้ เป็นล็อกอัตโนมัตินะครับผมแล้ว เราก็ สามารถทำคนเดียวได้นะครับคือ แล้วเราก็มาเปิดตัวปั่น ครับอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะหมุนอัตโนมัตินะครับผม หมุนอัตโนมัติ อาจจะแกว่งหน่อยครับต้องคิดให้ดี รอบมันช้ามันก็จะแกว่งนะครับถ้ารอบเร็วก็จะไม่แกว่ง อันนี้ปรับให้ช้าลงครับ ไปกรณีที่เฉาก๊วยมันยังไม่เหนียวนะครับ ดูที่น้ำครับอันนี้จะแกว่งหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เราควบคุมด้วยมือนะครับผม อันนี้เปิดไฟ <coughs> โทษครับ ดูที่ตรงนี้ครับ ควบคุมด้วยมือครับ ดูที่นี้ อันนี้เลยคือเรารอบช้าเราก็กดช้าๆอันนี้ รอบช้าคือกดช้ากวนสบู่กวนเฉาก๊วยพวกนี้มันยังไม่เหนียว พอมันเริ่มเหนียวเราก็จะเพิ่มสปีดรอบนะครับ เนี่ยกระเฉาะนะครับผมเพราะว่า ใบพัดยังไม่ท่วมนะครับมันขึ้นอยู่กับการปรับแต่งด้วยนะครับความสูงของหม้อความสูงของสว่านความสูงของแท่นแต่ละแท่นไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีความร้อนถ้าทำเป็นวัสดุที่มีความร้อนต้องปิดฝาครับผม กันนะครับผมอันนี้เราจะทดสอบให้ดูนะครับผมว่า ให้น้ำมันนิ่งก่อนแล้วมันถึงจะเริ่มรอบได้นะครับ อันนี้คือแมนนวลนะครับ หลักการทำงานก็มีแค่นี้ครับผม ถ้าเราสามารถทำคนเดียวได้ก็คือเราตั้งสว่านไว้ที่กดปุ่มล็อกไว้นะครับผม มันจะล็อกไว้ครับ อันนี้ใบมันจะสูงลอยน้ำไปหน่อยนะครับผมใช้สว่านคนละตัวกับแท่นที่จะส่งให้ ลูกค้าที่ติดต่อมานะครับผมสว่านนี้เป็นของตัวใหม่ สว่านของผมใช้จะเป็นอีกตัวหนึ่งความยาวของคอจะไม่เท่ากันนะครับผมใบมันจะลงไปลึกกว่านี้อันนี้คือสว่านตัวนี้กับไม้แท่นตัวนี้ใช้กันไม่ได้ครับผม คนละตัวนะครับสว่านความคอความยาวก็ออกแบบแต่ว่าหลักการเดียวกันนะครับผม ถ้าจะทำให้เล็กลงกว่านี้กวนหม้อเล็กลงกว่านี้ใช้สว่านที่อยู่ประมาณ400 วัตต์นะครับกวน 2-3 กิโลนี่ไม่มีปัญหาครับผม 4-5 โลไม่มีปัญหาอันนี้กวนถึง40 กิโลนะครับสว่านตัวนี้จะใช้งานประมาณอยู่ที่ 1,200 วัตต์ขึ้นไปนะครับผมจะกวนอยู่ประมาณ40 กิโลนะครับ40 กิโลต้องใช้สว่านที่มีแรงบิดพอสมควรนะครับผม สว่านที่มีแรงบิดพอสมควรอันนี้อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 ประมาณนี้แล้วก็รอบจัดนะครับแรงบิดจะมีสว่านทั่วไปก็มีแรงบิดแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเลือกใช้ถ้าใช้งานนานก็จะร้อนควันขึ้นนะครับถ้าของแท้ของดีก็ราคาก็สูงหน่อยก็ใช้งาน อายุยาวๆครับถ้าใช้ไม่มากก็คือเครื่องเล็กก็สว่านตัวเล็กครับหม้อเล็กลงสัดส่วนโครงสร้างก็เล็กลง นะครับผม แต่ว่าตัวนี้คือตัวปรับสัญญาณ ปล่อยไฟให้แรงขึ้นช้าลงก็คือตัวนี้นะครับผม นี่คือเราใช้ออโต้นะครับผม ดูการของน้ำครับ อันนี้ยังรอบยังไม่เต็มนะครับผม ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับถ้ารอบเต็มถ้าเป็นเฉาก๊วยที่เหนียวหนึบนะครับจะเพิ่มรอบตัวนี้ให้เต็มเลยครับ จะเพิ่มรอบตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับ ถ้าอันนี้อยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ แค่ครึ่งเดียวนะครับผมถ้าว่าเป็นเฉาก๊วยที่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วจะเหนียวจะปรับให้เต็มตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้ครับดูครับการทำงานก็ประมาณนี้แหละครับผม คือถ้า เราใส่มอเตอร์ก็ได้ครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับถ้ามีสว่านหรือเรา สว่านไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้แต่ถ้ามีมอเตอร์อยู่ที่บ้านมอเตอร์ปั๊มน้ำปั๊มอะไรของเก่าของเสียไม่ได้ใช้ก็เอามาใช้ได้นะครับผม หลักการทำงานก็ลงทุนก็ถ้ามีสว่านอยู่แล้วก็ประหยัดครับผม ถ้ามีหม้ออยู่แล้วก็ประหยัดครับผม ท่านจะต้องซื้อคือ หัวตัวนี้นะครับผมถอดได้นะครับ ไปเชื่อมสแตนเลสเป็นแกนสแตนเลสนะครับ ออกแบบให้มันความยาวให้มันลงพอดีกันกับหม้อหรือสูงกว่าหน่อยนะครับ ความยาวของหม้อให้มันสูงกว่าหม้อหน่อยนะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้ ใส่เข้าไปก็โรตารี่นะครับผมถ้าเป็นสว่านโรตารี่มันก็จะแกว่งหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีระยะที่มันคลอนได้นะครับคือช่วงนี้มันคลอนได้ครับถ้าเป็นสว่านโรตารี่ครับยังไงก็แกว่งถ้าก้านยิ่งยาวยิ่งแกว่งนะครับผม ถ้าทำให้มันพอดีมันจะไม่แกว่งมากครับเพราะว่าแกนที่มันแกว่งคือ ก้านตัวนี้โรตารี่นะครับผมมันจะมีระบบกระแทก มันเป็นระบบกระแทกครับมันไม่ใช่สว่านถ้าไม่ใช่โรตารี่นะครับแกนจะมั่นคงมากครับผมแนะนำให้ใช้เป็นสว่านที่ ไม่เป็นโรตารี่นะครับผมเจาะเหล็กพวกที่เขาเน้นเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับแต่ถ้ามีเจาะปูนเจาะกระแทกนะครับผมมันก็ ถ้าเราไม่ได้กวนไม่ได้ใช้หรือมีอยู่แล้วเราก็ไปเจาะปูนเจาะ ได้แต่ว่ามันแกว่ง เรื่องของแกว่งคือแกนของมันจะเป็นลูกสูบกระแทกนะครับผม ไม่ใช่ฟันเฟืองถ้าเป็นฟันเฟืองก็คือระบบตัวที่ไม่ใช่ กระแทกเป็นก็เรียกสว่าน นึกไม่ออก โรตารี่คือยังไงก็หลวมยังไงก็แกว่งนะครับอันนี้คืออันตรายนะครับถ้าทำอยู่กับความร้อนต้องป้องกันร่างกายของเราให้ดีนะครับสวมชุดที่ป้องกันอาจจะกระเด็นกระดอนโดนได้นะความร้อนมัน เป็นน้ำวัตถุของเหลวมันจะมีส่วนผสมที่ทำให้ มันเหลวและมันไม่เหนียวหรืออะไรประมาณนี้ไฟฟ้าด้วยนะครับผมสว่านก็ต้องมีการลงสายดินสายกราวให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าอยู่กับน้ำอยู่กับการกวนบางสิ่งบางอย่างก็คือ มันลัดวงจรได้ก็ต้องมีสายกราวป้องกันนะครับสวมบูทสวมรองเท้าหนัง เพื่อป้องกันการไฟลัดวงจรนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะเรียนทำเฉาก๊วยไปเพื่อประกอบอาชีพนะครับผมติดต่อได้ที่เพจเฉาก๊วยดำดาดีดำโอชานะครับผมตอนนี้ มีโปรนะครับโปรโควิดอยู่นะครับผม895 บาทนะครับผมอันนี้ก็ท่านใดที่สนใจจะ ทำไปดัดแปลงหรือจะไปต่อยอดจำหน่ายให้คนที่เขาต้องการก็ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องที่ประมาณว่าโมเดลครับผม ท่านใดจะเอาไปทำให้พัฒนาต่อยอดให้ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อ ใช้ในกิจการของท่านได้นะครับผมอันนี้คือแบบง่ายๆนะครับผมก็จะมีสแตนเลสปู อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นสิ่งของลงไปนะครับปนเปื้อนลงไปแล้วก็จะมีฝา ครับผม ตรงนี้จะเป็นบอลสแตนเลสควบคุม ป้องกันฝุ่นหรือว่าจะเป็นพวก พลาสติก ใสพลาอะไรนะครับป้องกัน ส่วนหนึ่งป้องกันนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นสแตนเลสคลุมไว้ ก็ดีนะครับก็จะราคาสูงถ้าเป็นพลาสติกก็คลุมได้เหมือนกันนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องอ้ายทิดศักดิ์ด้วยนะครับผมเพจเฉาก๊วยดำดาดีดำโอชะแล้วก็มีน้ำส้มคั้นสดนะครับน้ำส้มคั้นสดก็สอนเหมือนกันนะครับผมสอนประกอบอาชีพทำยังไงให้มันได้กำไรแล้วได้จริงอยู่จริงนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมอาชีพที่ท่าน ทำทุกวันนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับผมอาจจะมีอาชีพงานประจำอยู่แล้วก็ขอให้ทำเป็นรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว รายได้เสริมเพิ่มเติม ก็ดีนะครับผมเฉาก๊วยทุกวันขายกัน ในรูปแบบหลายๆอย่างครับเฉาก๊วยโบราณเฉาก๊วย อะไรบ้างทุกวันนี้เยอะแยะเลยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ